Aber so wirst du nicht die Menschen fühlen, ne? Die werden auch alle fotografiert. Ja, cool.
มันไร หมู่บ้านกะเหรี่ยงครับผม
ลูกมึงเนี่ยมันอายุน้อยอยู่ไง
ทำแต่ธุรกิจนะเธอนี่ อ๋อ ดูไม่ออกเลยว่าเป็นไทยใหญ่ ทำไมสวยขนาดเนี้ย เธอไม่ได้เมียสวยเนาะ ตอนนั้นนี่ไปขายอะไรนะ ฉันจำไม่ได้แล้ว
ขายพวกเนี้ยกันเนี่ย
ใช่ เธอขายอะไรไม่รู้
แมงโก้
เออ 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 ใช่ เธอขายไม้
ขายดีใช่ไหม โดนก๊อปปี้หมดเลย
เออ เธอไปปุ๊บเนี่ย ปะโถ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  ไอวิทย์เนาะ ตอนนี้ไอวิทย์ก็อยู่อิสราเอลแล้วนะ อาทูก็อยู่อิสราเอลแล้วนะ